ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เราก็อัปเดตเรื่องราวของเราศิลปินดารานักแสดงสำเร็จการศึกษานะคะน้องๆหลายๆคนเข้ารับปริญญาค่ะก็เรียกว่าบางท่านเนี่ยจบปริญญาตรีบางท่านจบปริญญาโทบางท่านจบด็อกเตอร์นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเลยเรามาดูศิลปินคู่นี้กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะเขาก็จบการศึกษาสำเร็จการศึกษาเช่นกันนะนั่นคือน้องโจรินกับน้องแฮนน่าแห่งวง 4EVE นั่นเองค่ะสองสาวคนเก่งนะฮะถึงแม้ว่า 4EVE เนี่ยจะมีงานแน่นเนืองขนาดไหนมีคิวโชว์เยอะขนาดไหนเนี่ยทั้งคู่ก็ไม่ทิ้งการเรียนเช่นกันเรียกว่าบรรดาแฟนคลับคนรัก 4EVE นะฮะก็ร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จการศึกษาในครั้งนี้นั่นเองค่ะซึ่งย้อนไปนะคุณผู้ชมค่ะจำได้ไหมว่า 4EVE เนี่ยโอ้โห โด่งดังมากๆด้วย7สาวมหัศจรรย์นะฮะก็แต่ละคนเนี่ยมี character ที่แตกต่างออกไป7คน7สไตล์7คน7 character ที่น่ารักนำทีมนะฮะก็จะมีน้องไม้ค่ะคนนี้เนี่ยโอ้โหเล่นทั้งละครเล่นทั้งภาพยนตร์นะแล้วก็เต้นเก่งด้วยนะฮะส่วนน้องโจรินค่ะคนนี้ก็จะแอบแบบน่ารักเท่ๆนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หลายๆคนน่ะชื่นชมและชื่นชอบนะฮะเรื่องรายเต้นความน่ารักของโจรินเต็มเปี่ยมแน่นอนนะฮะน้องตาออมค่ะก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารักนะฮะก็หลายๆคนก็หลงรักตาออมด้วยเช่นกันนะคะรวมไปถึงน้องแฮนน่านี่สาวคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะน้องฝ้ายก็มีแบบฉบับเฉพาะตัวของตัวเองเช่นกันมี character ที่แตกต่างกับเพื่อนๆออกไปนะฮะหรือว่าน้องพันธุ์นี่ก็น่ารักเลยนะฮะและอีกหนึ่งสาวค่ะอย่างน้องอาอายค่ะอาอายเนี่ยนะฮะก็เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะเล่นละครแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะได้เห็นผลงานอีกหลากหลายผลงานทั้ง7สาว 4EVE ค่ะเป็น7มหัศจรรย์จริงๆคุณผู้ชมแต่ละคนเนี่ยนะฮะก็มีภารกิจของตัวเองในการที่จะต้องเรียนหนังสือนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ทิ้งแน่นอนเรื่องของการทำผลงานการสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับแฟนๆได้ชม ให้กับแฟนๆได้เห็นถึงผลงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเต้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศักยภาพการ entertain ต่างๆน้องๆ7สาว 4EVE ทำได้ดีมากๆซึ่งก็ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่า2สาวอย่างน้องโจรินเนี่ยนะกับน้องแฮนน่าเนี่ยสำเร็จการศึกษาเรียบร้อยแล้วจากรั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพนั่นเองค่ะซึ่งโอ้โหนี่คุณผู้ชมดูสิดอกไม้บานนะคะดอกไม้บานอย่างสวยงามเลยนะคะเรียกว่าเป็นการเฉลิมฉลองเป็นการสำเร็จการศึกษานะคะนี่มันมีบรรดาแฟนคลับมีคนรัก 4EVE นะคะมาร่วมแสดงความยินดีเยอะมากๆน้องโจรินค่ะเรียนจบจากคณะดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพส่วนน้องแฮนน่าค่ะเรียนจบคณะนิเทศศาสตร์นะคะเรียกว่าเป็นบัณฑิตป้ายแดงกันเลยค่ะก็เพิ่งสำเร็จการศึกษากันหมาดๆเลยนะคะแต่สิ่งหนึ่งต้องบอกเลยค่ะเห็นไหมคุณผู้ชมว่าแฟนคลับเนี่ยเขาไปร่วมแสดงความยินดี แบบเรียบร้อยมาก เพราะอะไร เพราะเขาบอกว่าขอความร่วมมือแฟนๆนะ ไม่นำดอกไม้และลูกโป่งมามอบให้ เพียงแค่มาร่วมถ่ายรูปเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จ และเป็นการเดินทางการสนับสนุนกันตลอดมา แค่นี้ก็พอแล้วนะคะนี่ค่ะ คือต้องบอกว่าบัณฑิตหลายๆคนเนี่ยนะคะก็มีการบอกกล่าวกันว่าอย่านำดอกไม้มานะ เพราะว่าบางทีเนี่ยดอกไม้มันก็จะเยอะเกิน หรือบางทีเนี่ยเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ของอะไรก็แล้วแต่ที่จะไปมอบให้ลูกโป่งเนี่ยบางทีมันขนกลับบ้านค่อนข้างยาก สิ่งหนึ่งที่อยากให้มาคือมาร่วมถ่ายรูปร่วมกันมาร่วมแสดงความยินดีร่วมกัน อันนี้คือถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีนี่ดอกไม้น่ารักจังนะคะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องโจรินกับน้องแฮนน่ามากๆค่ะ กับการจบการศึกษาในครั้งนี้สำเร็จการศึกษานะคะแต่ผลงานต่อๆไปของ 4EVE เนี่ยเราจะได้เห็นอีกมากมายหลากหลายผลงานแน่นอนคุณผู้ชม แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีผลงานนะคะที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็จะเล่นในส่วนของภาพยนตร์บางคนก็จะเล่นละคร บางคนก็จะมีผลงานต่างๆ แต่ที่แน่ๆค่ะ ฝากติดตามด้วยภาพยนตร์ที่ 4EVE เนี่ยจะร่วมแสดงด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเล็กซี่จะมาอัปเดตให้กับทุกคนทราบอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าบรรดาน้องๆ 4EVE แต่ละคนเนี่ยมีความสามารถ เรียกว่าจากวันแรกที่เราเคยเห็นน้องๆเนี่ยนะคะ เข้าสู่วงการ แล้วก็ร้องเล่นเต้นโชว์ให้เราได้เห็น ณวันนี้ค่ะ 4EVE เติบโตขึ้นอย่างมาก บนเส้นทางสายดนตรี บนเส้นทางในวงการบันเทิง พวกเธอทำได้เต็มที่มากๆนะฮะ ก็เตรียมตัวได้เลยค่ะ กับโปรเจกต์ใหม่ๆของ 4EVE กับ 7 สาวที่เราจะได้เห็นกันนะฮะ เรียกว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษปี 2568 เนี่ย อย่างที่บอกนะคุณผู้ชม เกิร์ลกรุ๊ปจะมีสักกี่วงที่แบบว่า โอ้โห ฮอตตลอดกาล เกิร์ลกรุ๊ปจะมีสักกี่วงที่ปล่อยซิงเกิลออกมาและได้รับกระแสการตอบรับดีโดยตลอดนะฮะ แล้วก็ยอดวิวยอดคนดูเนี่ยมหาศาลมากๆ จนหลายๆคนบอกว่าอยากจะให้มีคอนเสิร์ต 4EVE อีก ครั้งที่แล้วหนูพลาด ครั้งที่แล้วหนูไม่ได้ดู มีอีกไหมนะคะรอแล้วกันคุณผู้ชมโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยจะมีให้เห็นอย่างแน่นอน รวมไปถึงค่ะเล็กซี่เนี่ยใฝ่ฝันเลยนะ อยากให้ 4EVE เนี่ย World Tour ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศ หรือไปเล่นงานแบบยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่างเงี้ย เราอยากจะเห็นศิลปิน เกิร์ลกรุ๊ปบอยแบนด์หรือว่าศิลปินไทยเนี่ยนะคะไปดังไกลในระดับโลก เพราะเราเชื่อว่า 4EVE เนี่ยณตอนนี้มีฐานแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น นอกจากฐานแฟนคลับที่ประเทศไทยแล้ว inter fan ก็ยังมีฐานแฟนคลับมากมาย และเชื่อแน่ว่าค่ะ 4EVE ยังคงดังแบบต่อเนื่องนะคะ และดังตลอดไปแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้นะ ในทุกแพลตฟอร์มของโซเชียล Maya Hot News ของเราได้เลยนะคะ